จริงๆแล้วเนี่ย Kumwell Academy เนี่ยผมถือว่ามันเป็นสัญญาของ Kumwell ที่ให้ไว้กับประชาชน
บริษัท Kumwell Corporation จำกัดมหาชน จัดงานสัมมนาในหัวข้อ การป้องกันฟ้าผ่าสำหรับ Solar Rooftop และ Solar Plant ณ ศูนย์การเรียนรู้ Kumwell Academy โดยมีรองศาสตราจารย์ร้อยเอกดอกเตอร์วีระเชษฐ์ขันเงิน ประธานเจ้าหน้าที่สายงานนวัตกรรม เป็นประธานกล่าวเปิดงานสัมมนา Kumwell Academy ที่มีการถ่ายทอดความรู้ ตั้งแต่เรื่องความปลอดภัยของระบบ Solar Rooftop ตลอดจนแนะนำการเลือกใช้อุปกรณ์ให้เหมาะสมสำหรับ Solar Rooftop Solar Plant และ Case Study การปรับปรุงระบบป้องกันฟ้าผ่า ระบบป้องกัน surge ที่บรรยายโดยอาจารย์สุจิคอประเสริฐศักดิ์และทีมวิศวกรของ Kumwell
ระบบ Grounding และ Lightning Protection เป็นระบบที่ต้องยอมรับว่าในวงการของเราเนี่ยยังขาดความรู้ตรงนี้อีกเยอะ นะครับ วิศวกรไฟฟ้าทุกคนนะครับต้องเสริมความรู้ตรงนี้เข้าไปนะครับเพื่อจะสามารถทำงานออกแบบติดตั้งแล้วก็ใช้งานได้ถูกต้อง
ซึ่งได้รับความสนใจอย่างมากจากหน่วยงานทั้งทางภาครัฐและเอกชนทุกภาคส่วน บริษัทในฐานะองค์กรแม่ข่ายสภาวิศวกร จึงสามารถมอบคะแนน ซี พี ดี จำนวน เจ็ด หน่วยกิต ให้แก่สมาชิกสามัญสภาวิศวกร เพื่อใช้ในการทดสอบเลื่อนระดับวิชาชีพทางวิศวกรรม
ความประทับใจก็ตั้งแต่เปิดประตูเข้ามาเลยนะครับ ก็จะรู้สึกถึงความอบอุ่นนะครับที่ บริษัท Kumwell เนี่ยมอบให้กับผู้ที่เข้ามาอบรมนะครับ รวมถึงบรรยากาศนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทางวิทยากรด้วยนะครับ ที่ได้นำความรู้นะครับ รวมถึงประสบการณ์ที่เราได้รับเนี่ยเอาไปใช้ได้จริงนะครับ อยากให้ คนที่มาตัดสินใจอยู่นะครับ ลองมาดูสักครั้งครับ เราจะรู้ว่าการที่ได้มาสักครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ จะทำให้เราต่อยอดไปได้ในอนาคตเนี่ยได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะครับ
Location ของ Kumwell สามารถเดินทางได้ง่ายนะครับ ก็อยู่ไม่ไกลกับรถไฟฟ้า แล้วก็การขับรถมาก็สะดวกสบายนะครับ ส่วนของเนื้อหาการอบรมวิทยากรนะครับ ก็กระชับนะครับ สามารถทำความเข้าใจได้ง่ายนะครับ
ขอขอบพระคุณผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่าน เราพบกันใหม่โอกาสหน้า สามารถติดตามการสัมมนาครั้งต่อไป ได้จากทุกช่องทางของ Kumwell